บุคคลทั่วไปก็สามารถถอดกายทิพย์ได้ นักบุญผู้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับวิญญาณท่านหนึ่ง เขียนถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการถอดกายทิพย์ไว้อย่างน่าสนใจดังต่อไปนี้ ใครก็ตามที่สลบสลายไม่ได้สติ แล้วกายทิพย์ออกจากกายสังขารได้ไปพบเห็นโลกของวิญญาณอย่างแท้จริงนั้นสิ่งที่กายทิพย์เห็น จำต้องมีหลักดังนี้ข้อแรก ภาพที่เห็นต้องแจ่มใสชัดเจนไม่ผิดอะไรกับภาพในตอนสุขภาพแข็งแรงเวลากลางวันแสงแดดเจิดจ้า ข้อต่อมาจะต้องประทับอยู่ในใจไม่รู้ลืมเพราะเป็นภาพที่ลี้ลับพิสดาร นอกเหนือจากความคาดหมายหรือคิดฝันด้นเดา สิ่งที่ควรคำนึงถึงให้มากคือ อาจมีมโนภาพเกิดจากอุปทานเข้ามาแทรกซ้อนปะปนไปกับภาพจริงของโลกวิญญาณที่ตนได้ไปเห็นมา คือมีทั้งภาพจริงกับภาพหลอน ซึ่งจิตตนสร้างขึ้นมาเองปะปนกันเสมออาทิเช่น คนป่วยหนักอาการเข้าขั้นตรีทูตเจียนไปเจียนอยู่มีพิษไข้สูงมักจะเพ้อเห็นภาพบุคคลในโลกวิญญาณมาปรากฏตัวให้เห็น แต่บางทีก็อาจจะเป็นภาพซึ่งเกิดจากอุปทาน เพราะสติสัมปชัญญะแปรปรวน หมายความว่า ภาพจริงกับภาพหลอนสับสนปนเปกันจนแยกไม่ออกนั่นเอง ส่วนผู้ป่วยรายใดที่ร่างกายแข็งแรงประสาทสัมผัสดีเป็นปกติไม่มีเหตุใดชักจูงหรือกดดันจิตใจ ภาพที่เห็นส่วนใหญ่มักจะถูกต้องตรงกับความเป็นจริง การถอดกายทิพย์ที่ถูกต้องเมื่อถอดกายทิพย์ออกจากกายหยาบไปแล้ว กายทิพย์ต้องสามารถเลี้ยวกลับมาเห็นร่างเดิมที่เป็นกายสังขารของตนได้ชัดเจนไม่พร่ามัว หรืออย่างน้อยก็ต้องเห็นร่างเดิมของตนเองไม่ใช่ออกจากร่างไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ จู่ๆไปปรากฏตัวในที่แห่งหนึ่งคล้ายฝันไปคุณสมบัติจำเป็นที่ผู้ถอดกายทิพย์สำเร็จจำต้องมีคือ 1. งดเว้นจากกามคุณเด็ดขาดในขณะนั้น 2. ไม่ใช้ประสาทสัมผัสใดในการเสพกามคุณเช่นหูตาจมูกลิ้นกายใจ 3. จิตต้องเข้าถึงฌานเป็นบาทฐาน หาไม่จะถอดกายทิพย์ไม่ได้ 4. การได้ฌานอย่างอืดอาดยืดยาดไม่ฉับไว ก็จะไม่สามารถถอดกายทิพย์ได้ จำต้องเป็นผู้สำเร็จการเข้าออกฌานอย่างคล่องแคล่วชำนิชำนาญประดุจลมหายใจของตนเองกระนั้น สุภาพสตรีท่านหนึ่ง ตอนที่ท่านยังเป็นสาวได้อาศัยอยู่กับคุณยาย คุณยายเป็นผู้สอนการนั่งสมาธิให้ในแบบฉบับยุบหนอพองหนอเนื่องจากตัวคุณยายเองบรรลุการปฏิบัติแนวทางนั้นได้ถึงขั้นสูงมากคือขั้นที่16สุภาพสตรีท่านนั้นเพียรเจริญสมาธิดังที่คุณยายพร่ำสอนนานติดต่อกันถึง8 ปีเต็ม นั่งปฏิบัติเจริญสมาธิวันละ3 ครั้งขณะเดียวกันก็ถือศีลกินเจไปพร้อมการปฏิบัติ ครั้นเจริญสมาธิได้คล่องแคล่วชำนิชำนาญปรากฏว่ามีเทพยดาชั้นผู้ใหญ่บางท่าน พระภิกษุสงฆ์ผู้ชราบางองค์มาให้เห็นในนิมิตสอนการปฏิบัติให้ถูกช่องร่องรอย หลังจากนั้นไม่ช้าไม่นาน มีสิ่งน่าพิศวงเกิดขึ้นกับสุภาพสตรีท่านนี้ กล่าวคือ เกิดฌานอย่างรู้ล่วงหน้าเป็นอัตโนมัติถ้าได้เห็นอะไรผิดหูผิดตาทำนองใคร จะเกิดอุบัติขัดข้องเช่นไร เธอก็จะเอ่ยทักขึ้นด้วยเจตนาเป็นกุศล ต่อมาเหตุการณ์นั้นๆก็เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นจริงไม่ผิดพลาดไปจากญาณรู้ของเธอ ครั้งแรกที่สุภาพสตรีผู้เพียรพยายามเจริญสมาธิจวบจนกระทั่งสามารถถอดกายทิพย์ได้ ปรากฏว่าเธอนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ดีๆกายทิพย์ได้วูบออกจากกายสังขารอย่างฉับพลันกระทันหันไม่รู้เนื้อรู้ตัวเธอหันมาดูกายหยาบก็เห็นกายสังขารนั่งขัดสมาธิตัวตรงแนวอยู่ที่เดิม บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าสามารถถอดกายทิพย์ได้อย่างไรเพราะไม่รู้วิธีการถอดกายทิพย์เสียด้วยซ้ำเมื่อครั้งแรกทำได้เองสำเร็จอย่างน่าประหลาด ครั้งต่อๆมาสุภาพสตรีท่านนั้นเมื่อต้องการถอดกายทิพย์ไปท่องเที่ยวยังที่แห่งไหนเธอก็เพียงแต่อธิษฐานเสียก่อนว่าต้องการออกไปสู่แห่งหนตำบลใด จากนั้นวางจิตให้สงบนิ่งในท่านั่งเจริญสมาธิกายทิพย์ก็ออกจากร่างกายสังขารดังความประสงค์ง่ายดายเหลือเชื่อ สวงสวรรค์วิมานแมนเธอไปท่องเที่ยวจนครบทุกชั้นไปบ่อยมากจนรู้สึกเบื่อหน่าย ไปทีไรก็เห็นสวรรค์แบบเดิมๆต่อมาจึงไม่ไปเที่ยวเมืองสวรรค์อีกกลายเป็นว่าสุภาพสตรีท่านนี้นิยมการไปเที่ยวเมืองบาดาลดินแดนแห่งพญานาคราช เพราะพวกพญานาคากับนาคีขณะอยู่ในอาณาจักรของตนจะกลายร่างเป็นสาวสวยทรงเสน่ห์เป็นชายหนุ่มรูปร่างกำยำหน้าตาหล่อเหลา ทุกครั้งที่สุภาพสตรีท่านนี้เดินทางไปอาณาจักรพญานาคเธอจะพบการต้อนรับด้วยไมตรีจิตอันดี เนื่องจากก่อนเดินทางเทพยดาชั้นผู้ใหญ่ผู้มาสอนธรรมเนียมทำปฏิบัติให้ ชี้แนะธรรมเนียมปฏิบัติกับนิสัยใจคอชาวนาคนครให้เธอทราบอย่างละเอียดละออ แรกๆเทพยดาท่านนั้นช่วยคุมการเดินทางของเธอไปด้วยเสมอ สุภาพสตรีท่านนี้ได้พบพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่โตมโหฬาร3 องค์ที่อาณาจักรบาดาล สถานที่โอโถงวิจิตรการตานางนาคีผู้เลอโฉมเอาน้ำเย็นดื่มแล้วชุ่มชื่นใจมาให้ดื่ม นำผลไม้รูปทรงและรสแปลกแต่อร่อยมากมาให้ทาน เมื่อทานเข้าไปแล้วร่างกายทิพย์ชุ่มชื่นอิ่มเอิบเหมือนทานผลไม้ทิพย์เข้าไป จากการต้อนรับดีเยี่ยมที่เธอประทับใจ รวมทั้งนางนาคีอนุญาตให้เธอนั่งปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาอยู่เบื้องหน้าพระพักตร์องค์พระพุทธรูปปฏิมาตามใจชอบ เป็นเหตุให้เธอรู้สึกว่าการไปเมืองใต้บาดาลเหมือนการไปเยี่ยมญาติสนิทมิตรสหายที่รักใคร่ชอบพอกัน สำหรับวิธีการถอดกายทิพย์ และวิธีปฏิบัติให้ถอดกายทิพย์สำเร็จสุภาพสตรีท่านนี้ได้ให้ความกระจ่างไม่ได้ทำนองเป็นความรู้เองเป็นเอง เหมือนคนมีรถส่วนตัวแต่บอกไม่ได้ว่ารถประกอบให้สำเร็จเป็นคันรถได้ด้วยวิธีกลใด เธอเองสามารถขับรถไปไหนต่อไหนได้ตามใจชอบ ถามเรื่องแหล่งที่เคยไปเที่ยวบอกได้ทันทีอย่าถามเรื่องวิธีการประกอบรถยนต์ก็แล้วกัน สุภาพบุรุษท่านหนึ่ง ไม่เคยเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจเทวดาฟ้าดิน นอกจากนั้นยังดูหมิ่นดูแคลนเป็นอันมาก ท่านผู้นี้ขอสงวนนาม กล่าวคือบุรุษท่านนี้มีความรู้ทางโลกธรรมสูง เชื่อมั่นทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้เท่านั้น ท่านเคยคิดว่า ศาสนาทุกศาสนาเป็นสิ่งมอมเมาแต่ท่านมีจริตนิสัยที่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือชอบพิสูจน์อะไรก็ตามที่พิสูจน์ได้ คราวหนึ่ง เพื่อนสนิทของสุภาพบุรุษท่านนี้เคยเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ท่านหมั่นไปเยี่ยมเยียนพระภิกษุเพื่อนสม่ำเสมอ ปรากฏว่าหลายปีผ่านไปพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นหาได้สิกขาลาเพศไม่สุภาพบุรุษท่านนั้นก็เพียรไปเยี่ยมเยียนแสดงว่าระลึกถึงไม่เสื่อมคลายแต่มักถกเถียงหลักธรรมทางพระศาสนากับพระภิกษุเพื่อนเป็นประจำ อาศัยความเฉลียวฉลาดหาข้อมูลมาหักล้างหลักธรรมทางพระศาสนาได้เรื่อยๆเถียงกันไม่รู้จบเนื่องเพราะพระภิกษุเพื่อน รู้เห็นในสิ่งที่เป็นหลักธรรมชั้นสูงบ้างแล้วแต่ธรรมะของพระศาสดาเป็นปัจจตังคือรู้ได้เฉพาะตัวเองผู้ใดใคร่รู้ก็นำหลักธรรมอันสอนสั่งไว้ดีแล้วไปประพฤติปฏิบัติเอง พระภิกษุเพื่อนเกรงว่าถกเถียงกันนานสืบไปสุภาพบุรุษท่านนั้นจะบาปกรรมเสียเปล่าๆหาประโยชน์อะไรไม่ได้ จึงกล่าวกับสุภาพบุรุษว่า ถ้าอยากรู้จริงเกี่ยวกับความลึกซึ้งของหลักธรรมจะจริงจะเท็จก็ควรจะลองเองไปปฏิบัติพิสูจน์ดูเสียก่อน เพราะชอบพิสูจน์ให้เห็นอย่างจริงอยู่แล้วไม่ใช่หรือ สุภาพบุรุษจึงนำหลักธรรมหนึ่งที่พระภิกษุเพื่อนชี้แนะกลับไปทดสอบปฏิบัติอย่างจริงจังตามจริตนิสัย ถ้าหากปฏิบัติแล้วไม่เป็นเรื่องเป็นราวกะว่าจะชวนพระภิกษุเพื่อนไปสึกออกเป็นฆราวาสทันทีความเป็นคนเอาจริงเอาจังอย่างที่สุดของท่านสุภาพบุรุษประกอบกับ คงเป็นด้วยวาสนาบารมีเคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาแต่เก่าก่อนในอดีตชาติ ท่านนำแนวทางฝึกสมาธิเจริญภาวนามาปฏิบัติได้ไม่นานเท่าใดจู่ๆร่างกายก็แข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ลมหายใจดับวูบชะงักงัน ท่านทำใจให้นิ่งเฉยดังที่พระภิกษุเพื่อนชี้แนะ ทันใดท่านสุภาพบุรุษรู้สึกมีอะไรบางอย่างพุ่งวาบออกไปทางศีรษะ รู้ในภายหลังว่ากายทิพย์ถอดออกจากกายสังขาร ท่านในสภาพกายทิพย์หรือกายวิญญาณรู้สึกตื่นเต้นและคนตกใจเล็กน้อย เหลียวกลับมามองก็แลเห็นร่างเดิมกายหยาบนั่งขัดสมาธิอยู่ที่เก่าในห้องนอน ประหวั่นว่า ตนเองถ้าจะเสียชีวิตไปแล้วกระมัง เกิดความรักอาลัยในกายสังขารอย่างแรงกล้า พริบตานั้นกายทิพย์ได้คืนกลับสู่กายเนื้อฉับพลันทันใจ กายเนื้อก็ค่อยๆคืนคลายจากความแข็งทื่อครั้นถอนจิตออกจากสมาธิตามแนวทางที่พระภิกษุเพื่อนสอนสั่งเรียบร้อยสุภาพบุรุษท่านนั้นจึงทราบแล้วว่า คนเราไม่ใช่มีกายเดียวเกิดหนเดียวตายหนเดียวดังที่เคยได้รับการปั่นหัวสมองมาแต่ไหนแต่ไร คนยังมีกายละเอียดซึ่งเป็นเจตภูตหรือกายทิพย์ทับซ้อนอยู่กับกายเนื้อมิดชิดแนบเนียนเหมือนเป็นกายเดียวกันท่านจึงยอมเชื่อคุณวิเศษทางพระศาสนาว่าดีจริงพิสูจน์ได้จริงยุติการให้ร้ายกลายเป็นอุบาสกผู้ใกล้ชิดกับพระศาสนามาตั้งแต่บัดนั้นยังมีสุภาพบุรุษอีกท่านหนึ่ง ท่านผู้นี้สำเร็จวิชาทางพระศาสนา ขั้นถอดกายทิพย์ออกไปท่องเที่ยวภายนอกกายสังขารได้นานแล้ว การถอดวิญญาณหรือกายทิพย์ออกจากกายเนื้อของสุภาพบุรุษท่านนี้ เดินทางท่องเที่ยวแต่ละหนคือประมาณ 2-3 วัน ขณะเดินทาง ท่านสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดเข้าไปในห้องส่วนตัวของท่าน หรือจำเป็นต้องเข้าไปในห้องก็ห้ามแตะเนื้อต้องตัวของท่านในทุกกรณีสาเหตุก็เพราะ การที่ท่านหนึ่งท่านใดถูกต้องสัมผัสร่างกายสังขาร จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธาตุขนาดใหญ่ถ้าจับร่างอันแข็งทื่อเปลี่ยนตำแหน่งไปจากเดิมด้วยแล้วล่ะก็ มีผลร้ายแรงสุดขีดคือกายทิพย์กลับสู่กายเนื้อไม่ได้ เมื่อนั้นกายทิพย์จะกลายเป็นสัมภเวสีระเหเล่ร่อนเหมือนเจ้าไม่มีศาล กายเนื้อจะล้มหายตายจากกลายเป็นซากศพ สุภาพบุรุษขอสงวนนามท่านนี้คล้ายสุภาพบุรุษท่านที่เอ่ยถึงไปแล้ว คือขณะที่กายทิพย์ถอดออกจากร่างกายสังขาร ท่านไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียว กล่าวคือท่านนั่งขัดสมาธิเจริญภาวนาแนวทางที่อาจารย์อบรมสั่งสอน เมื่อจิตดิ่งลึกเข้าถึงอัปปนาสมาธิกายทิพย์ของท่านก็วาบออกจากกายสังขารเองโดยอัตโนมัติ แต่จะอัตโนมัติอย่างไรอะไรคือกลไกทางจิตที่ทำให้เกิดสภาพฉับพลันถอดกายทิพย์อัตโนมัติท่านก็งงงันพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ครั้นต้องการให้กายทิพย์กลับคืนสู่กายหยาบท่านเพียงนึกว่าอยากกลับก็สำเร็จดังประสงค์ อุปมาเหมือนนักเรียนผู้เชื่อฟังคำสอนของครูผู้เก่งกล้า ถึงตอนสอบไล่ก็สามารถสอบได้อย่างง่ายดาย แต่จะถามถึงกลเม็ดในหลักวิชาของครูว่าสอนเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไรจึงทำให้ลูกศิษย์สอบได้ในฉับพลันศิษย์ซึ่งไม่ใช่ตัวอาจารย์เองก็เหลือที่จะอธิบายสอบไล่ได้แล้วถือว่าแล้วกันไม่มีความจำเป็นใดๆในการที่จะสอบสวนทวนความว่าครูสอนแบบไหน ถึงช่วยให้ศิษย์สอบไล่ได้ทันอกทันใจ ครั้นนั่งสมาธิถอดกายทิพย์นานเข้าความเชี่ยวชาญในการถอดกายทิพย์ก็มีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเมื่อจิตดิ่งสู่ความสงบสงัดเพียงแต่อธิษฐานเอาว่าวันนี้จะไปไหนดี เมื่อมีที่หมายชัดเจนแล้วเท่ากับใส่รหัสสัญญาณอัตโนมัติให้กายวิญญาณครู่เดียวกายวิญญาณหรือกายทิพย์ก็ออกจากกายสังขาร พุ่งตรงไปสู่จุดหมายซึ่งกำหนดไว้ล่วงหน้าทันที จากการสังเกตของท่านสุภาพบุรุษ ปรากฏว่ามีสายใยเส้นเล็กๆจากช่องจมูกเหมือนใยบัวเชื่อมโยงอยู่กับกายทิพย์ เหมือนเส้นสายใยสีน้ำเงินของท่านลามะด็อกเตอร์ลอบสังลำปานั่นเอง ร่างกายทิพย์ไปถึงแห่งหนตำบลไหนสายใยอันเล็กละเอียดเหมือนใยบัวจะยืดยาวตามไปตลอด คือยาวชนิดไปถึงไหนถึงกัน ตอนจะกลับคืนสู่ร่าง สายใยนี้ดูเหมือนจะเป็นตัวชักนำให้กลับเหมือนลวดสลิงพิเศษผูกมัดกายทิพย์ให้เชื่อมอยู่กับกายสังขารตลอดกาล สิ้นชีพตายลงเมื่อไหร่นั่นแหละคือเวลาที่สายใยพิเศษนี้ขาดจากกายทิพย์แบบถาวรต่อไปไม่ติดอีก ส่วนวาระจิตที่กายทิพย์จะละออกจากร่างอยู่ในระดับไหนท่านสุภาพบุรุษบอกว่าอธิบายไม่ได้เช่นกัน เพราะท่านเรียนเฉพาะภาคปฏิบัติหาได้เรียนทางภาคปริยัติไม่ ความสนุกพิเศษที่ทำให้ท่านสุภาพบุรุษชอบถอดกายทิพย์ออกไปท่องเที่ยวคือการเดินทางไปเที่ยวเมืองแมนแดนสวรรค์ ท่านกล่าวว่าครั้งแรกที่ได้ไปพบเห็น ท่านมีวิมานของตนเองรออยู่บนสวรรค์เรียบร้อยแล้ว แต่วิมานหลังนั้นยังเป็นเพียงบ้านไม้ธรรมดาไม่สวยงามกระไรนัก ต่อมาเมื่อท่านสุภาพบุรุษรู้ความจริงเกี่ยวกับโลกนี้โลกหน้าด้วยตนเอง ท่านจึงภาคเพียรสั่งสมบุญกุศลเป็นบารมีให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป สภาพบ้านไม้จึงแปรเปลี่ยนเป็นวิมานสวยงามตระการตาทำบุญสร้างกุศลมากเท่าใดวิมานบนสวรรค์ของท่านสุภาพบุรุษก็ยิ่งทวีความงดงามมีเครื่องเพชรเครื่องทองประดับประดาโออาวิเศษยิ่งกว่าเดิม ปัจจุบันในตอนนั้น ท่านพบว่าวิมานของท่านหลังใหญ่โตมโหฬาร สวยงามเป็นเยี่ยมหลังหนึ่งของเมืองสวรรค์ มีนางฟ้าเป็นบริวารจำนวน500นาง ท่านสุภาพบุรุษละสังขารจากโลกมนุษย์เมื่อใด ย่อมได้ไปเสวยสุขอยู่บนวิมานนั้นแน่นอน โดยไม่ต้องเชื่อใครไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกเนื่องจากท่านได้เห็นประจักษ์กับสายตาของตนเองมาแล้วตาของกายทิพย์เท่ากับตาทิพย์ ฉะนั้นท่านไม่มีวันพลั้งเผลอสร้างอกุศลหรือกรรมชั่วเป็นอันขาด ดังที่กล่าวถึงบุคคลธรรมดาแต่มีความสามารถพิเศษถอดกายทิพย์สำเร็จคงจะเห็นได้ว่าร่ำเรียนตามหลักวิชาของอาจารย์แล้วนำมาปฏิบัติเองกายทิพย์ออกจากกายสังขารเองเป็นอัตโนมัติหาใช่วิชาถอดกายทิพย์ อันมีลำดับขั้นตอนแน่นอนชัดเจนเป็นหลักสูตรการถอดกายทิพย์แต่อย่างใดไม่นำเรื่องราวของท่านเหล่านั้นมาแสดงไว้เพื่อเป็นประจักษ์พยานเท่านั้นว่า คนเราถอดกายทิพย์ได้จริงจะทำให้คนที่ไม่รู้เรื่องวิชาถอดกายทิพย์ยังถอดกายทิพย์ไม่ได้ยอมเชื่อว่า คนเราทุกคนสามารถถอดกายทิพย์ได้เป็นความจริงพูดหรือเขียนตัวอย่างอีกพันหน้ากระดาษ ก็คงทำให้ผู้ใดยินยอมเชื่อถือ 100% ไม่ได้ ฉะนั้น ในบทท้ายๆของหนังสือเล่มนี้วิชาถอดกายทิพย์อย่างเป็นระเบียบแบบแผนทำได้จริงถ้ามีความเพียรเป็นที่ตั้งสามารถสำเร็จตามหลักวิชาในเร็ววันมิทันช้า และบอกกล่าวชัดแจ้งถึงอันตรายผู้ฝึกวิชาถอดกายทิพย์รวมทั้งวิธีแก้ไขให้รอดพ้นจากภยันอันตรายต่างๆที่พึงมี